<laughs> อู้ ยาวๆ ตัวนี้ครับ พู้นนะ ขนาดตัดเป็นสองท่อนนี่นะนี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง ครับตำบักหุ่งเหลืองนะครับผม แล้วก็ได้ <laughs> น้องชายงัวครับพี่น้อง เอามากินกับตำบักหุ่งครับผม มื้อหน้าจุ พี่น้องบางคนเพิ่นก็เลยบอกว่า กินกับตำบักหุ่งเข้ากันคัก เพิ่นว่า พี่น้องคอมเมนต์มานะครับ เบิ่งแหน่ครับพี่น้อง <laughs> อู้ ยาวๆ ตัวนี้ครับ พู้นนะ ขนาดตัดเป็นสองท่อนนี่นะนี่ครับพี่น้อง คักอยู่ บ่าวแดงซิมเบิ่งมื้อนั้นก็ได้ <laughs> แซ่บอยู่ครับพี่น้อง มามามา แซ่บๆ กับบ่าวแดงโลดบาดนี้ ตำบักหุ่งเหลืองครับ ได้มาแล้วครับ ผักกระจองน้อย บ้านบ่าวแดงฮ้องผักกระจองน้อยครับพี่น้อง กรุบกรุบกรุบดีครับ โอ้ นัวคักครับพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งบ่าวแดงตำเอง เข้ากันดีครับ อย่างความพี่น้องเพิ่นเว้าครับ ต้มไปเปื่อยกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บบ่าวแดงเพิ่นว่าครับ คักครับพี่น้อง เบิ่ง คือผักก่อนครับ นะพี่น้อง เข้ากัน ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆ ครับ บ่าวแดงหากะนึ่งแล้วพี่น้อง โอ้ เผ็ดแล้วครับอันนี้ <laughs> เริ่มเผ็ดแล้ว <laughs> ของกินนะครับพี่น้อง บ่าวแดงก็บ่ได้เอากรรไกรมาตัดออกเสีย ลืมครับ ยาวโพดนะพี่น้อง มะระน้อย กรอบดีครับพี่น้อง โป๊ะโป๊ะโป๊ะเลย ผักนางเลิศ เริ่มเผ็ดแล้ว <laughs> โอ้ แต่แปลกนะครับ ตำบักหุ่งนี่คันแฮ่งเผ็ดนี่แฮ่งแซ่บพี่น้อง โอ้ เผ็ดมานี่ครับ โอ้ย อัดกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ย เผ็ดคักมาเลยครับ แซ่บคัก ตำบักหุ่งเหลืองครับ โอ้ คัก โอ้โห บ่เบิดครับพี่น้อง อันนี้น้องชายงัวเนี่ย <laughs> บ่าวแดงก็อิ่ม โอ้ย โอ้ สิพอ สิพอก็ยังคักอยู่ครับ โอ้ คักพี่น้อง แต่ว่าเผ็ดครับ <laughs> โอ้ย สะใจคัก สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมากินตำบักหุ่งเหลืองนะครับ กับน้องชายงัวนะครับพี่น้อง <laughs> กับบ่เบิด หลายอยู่ครับ แล้วก็ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆ นะครับพี่น้อง ก็พาพี่พาน้องมาแซ่บๆ คือเก่านะครับผม กับเมนูอาหารอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับผม สู่ผู้สู่คนที่ให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง คลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ